ประจำปี 2568 คือ ครูผู้ช่วยจำนวน 113 คน ซึ่งได้รับการบรรจุและแต่งตั้งตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2567 เป็นต้นมา เป้าหมายเชิงคุณภาพ ได้รับการพัฒนาวิชาชีพตามเจตนารมณ์ของหลักเกณฑ์และวิธีการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตามที่กสกำหนด มีความรู้ความสามารถทักษะเจตคติ และบุคลิกภาพของครูที่ดี ในงานในการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงาน สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และในการอบรมในครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์กาญจนบุรี เอื้อเฟื้อสถานที่ ขอบคุณความอนุเคราะห์จากคณะวิทยากรจากผู้ทรงวุฒิ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูกาญจนบุรีจำกัด บุคลากรจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรี ซึ่งล้วนแต่เป็นผู้มีความรู้ความสามารถทั้งสิ้น กราบขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่ให้การสนับสนุนในการจัดอบรมในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลา
ชยาพิมสารีท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมการศึกษาจังหวัดกาญจนบุรีอย่างยิ่งครับ เรียนท่าน รองส่งโซยลำนะครับท่านผอ.โรงเรียนเฉลิมพระเกียรตินะครับท่านผอ.โรงเรียนอุดมศิลป์นะครับท่านวิทยากร และ คุณครู ผู้ช่วย ซึ่งเข้ามาสู่โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาเป็นคุณครูผู้ช่วยสู่การเป็นครูมืออาชีพประจำปี 2568 ณ ที่นี้ทุกท่านครับ ต้องกราบเรียนว่าการจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้ นะครับถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการพัฒนาการศึกษาของ จังหวัดกาญจนบุรีและของประเทศชาติอย่างยิ่งนะครับคุณครู 113 ท่านที่อยู่ณที่นี้ ผม มองไปข้างหน้าอีก 10 ปี ผมคิดว่า เราจะมีคุณครูที่มีศักยภาพที่จะเป็นผู้บริหารหรือเป็นผู้นำนโยบายทางการศึกษาไปสู่ ลูกหลานซึ่งเหมือนกับเป็นทรัพยากรของชาติก็คือเด็กๆเหล่านี้นะครับเติบโตไปก็จะอยู่ใน การแนะนำการ ชี้แนะ การอบรมสั่งสอนจากทุกๆท่าน โดยที่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ วันนี้ต้องกราบเรียนว่าความจริงท่านผู้ว่าอธิสรร อินตราผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีของเรานั้นท่าน ให้ความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิต การพัฒนาคุณภาพการศึกษา เป็นเบื้องต้นในการพัฒนาจังหวัดของเรานะครับ เสียดายว่าท่านเข้ารับการศึกษาหลักสูตรวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร และตอนนี้อยู่ในระหว่างการทำงานที่ประเทศอังกฤษ จึงได้มอบหมายให้ผมได้มาพบปะกับคุณครูทุกๆท่านในวันนี้นะครับ ที่ท่าน ผู้อำนวยการสพมนะครับ ท่านได้กรุณาเล่าให้พวกเราฟังแล้วว่าเรามารวมตัวกันอยู่ที่นี้เพื่ออะไรนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านั้นก็ถือว่าการที่เราจะเข้าไปสู่สังคมใหม่ ๆ นั้น เราควรที่จะต้อง มีความรู้ความเข้าใจในการ ทำงานในอาชีพ หรือในสังคมของพวกเรานะครับ การที่มีการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการนั้นก็จะทำให้เราได้มา รับทราบในเรื่องของความรู้ รับทราบในเรื่องของการปฏิบัติตน รับทราบในเรื่องของเทคนิควิธีการ รวมกระทั่งกฎหมายระเบียบต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะครับ เราเป็นระบบราชการอยู่นะครับ เรา ต้องไปทำงานเกี่ยวกับเด็กๆ เราก็ต้องทำงานเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิมนุษยชนในระดับต่างๆด้วย ผมดูรายชื่อวิชาที่ท่านผู้อำนวยการได้ส่งมาให้ดูเนี่ยนะครับ ก็เห็นแล้วถึงว่าท่านคงจะเป็นห่วงเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับพวกเราอย่างยิ่งทีเดียวนะครับ